แค่เห็นชุดก็รู้วุฒิ พาถอดรหัสชุดครุยบัณฑิตจีน วันนี้จีนไทยนิวจะพาทุกคนไปถอดรหัสความหมาย และสีของชุดครุยของคนจีนกัน ในประเทศจีน นักศึกษาจะรับปริญญากันในช่วง เดือนมิถุนาถึงกรกฎาคม ก่อนอื่น ชุดครุยของทุกมหาลัยในจีน จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ บัณฑิตจะสวมชุดครุยสีดำ มหาบัณฑิตจะสวมชุดครุยสีครามและน้ำเงิน ขณะที่ดุษฎีบัณฑิตจะสวมชุดครุยสีแดงและดำ ชุดครุยจะมีแถบสีทรงสามเหลี่ยมที่มีลวดลายดอกโบตั๋นจีนโบราณ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคล เหล่าบัณฑิตจะสวมหมวกวิชาการทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำ โดยสีของพู่จะแตกต่างกันออกไปตามระดับปริญญา ส่วนสีแถบสามเหลี่ยม จะแตกต่างกันออกไปตามสาขาที่จบการศึกษา แค่เห็นสีชุดก็เดาได้เลยว่าจบปริญญาอะไร คณะใด ชมพู สีหวานๆของบัณฑิตสายมนุษยศาสตร์ ครุศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ เทา สีเท่ๆ สุดขรึมของบัณฑิตสายวิทยาศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ เหลือง สีที่สดใสขนาดนี้เป็นของบัณฑิตสายวิศวกรรมศาสตร์นะ เขียว จะเหมาะกับใครไปได้มากกว่าเด็กสายเกษตรศาสตร์ ขาว สีขาวบริสุทธิ์สำหรับบัณฑิตสายแพทยศาสตร์ และสุดท้าย แดง สีประจำธงชาติของจีน ตกเป็นของบัณฑิตสายวิทยาการทหาร หากเป็นบัณฑิตระดับปริญญาตรี พู่บนหมวกวิชาการจะเป็นสีดำ ระดับปริญญาโท ใช้พู่สีคราม และระดับปริญญาเอก ใช้พู่สีแดง ซึ่งจะสอดคล้องกับสีของชุดครุย แต่ละมหาลัย สามารถปักตราสัญลักษณ์ของตนไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายของชุดครุยได้ ส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายด้านใน บัณฑิตควรสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวหรือสีอ่อน ผู้ชายสวมกางเกงขายาวสีเข้ม สามารถผูกเนคไทหรือหูกระต่าย ได้ทั้งสีแดงและดำ ผู้หญิงจะสวมกางเกงขายาวสีเข้ม หรือกระโปรงสีเข้มไม่มีลวดลาย ส่วนรองเท้าควรสวมรองเท้าหนังสีเข้ม ล่าสุดปีนี้เทรนด์ชุดครุยสไตล์จีนมาแรงมากขึ้น สืบเนื่องจากกระแสจีนนิยม โดยจะใส่ชุดฮั่นฝูหรือกี่เพ้าไว้ด้านใน แล้วคลุมด้วยผ้าปักลายสไตล์จีนทับชุดครุยอีกที รวมถึงประดับหมวกวิชาการด้วยดอกไม้ประดิษฐ์สีสันต่างๆ เสริมออปชั่นด้วยกิ๊บติดผม พัดทรงกลม หรือร่มกระดาษที่ดูแล้วน่าเจริญหูเจริญตาสุดๆ วัฒนธรรมดั้งเดิมถูกผสานเข้ากับวัฒนธรรมสมัยใหม่ กลายเป็นเทรนด์ที่เหล่าบัณฑิตให้ความสนใจ ทั้งนี้รายงานของ iMedia Research หน่วยงานวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจคาดการณ์ว่า ภายในปี 2025 ตลาดฮั่นฝูของจีนจะมีมูลค่าสูงถึง 1.9 หมื่นล้านหยวน อย่างไรก็ตาม วันรับปริญญาของเด็กจีนจะไม่มีการแจกใบปริญญาบัตรเหมือนของไทย แต่จะมีพิธีปัดพู่หมวกโดยอธิการบดี ซึ่งจะสวมชุดครุยสีแดง หมวกสีแดง และติดพู่สีเหลือง จะทำการปัดพู่จากเดิมที่อยู่ทางขวา ให้ไปอยู่ทางซ้าย เพื่อสื่อถึงการจบการศึกษาอย่างเป็นทางการ